มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวของการสร้างงานสร้างอาชีพกันบ้างนะคะ จากเห็ดมูลค่าหลักสิบเนี่ยสู่การต่อยอดเป็นหลักร้อยเลยค่ะ โดยวิทยาลัยเกษตรนราธิวาสนะคะ เพิ่มมูลค่าเห็ดนางฟ้าทำเป็นแหนมเห็ดค่ะ จากต้นทุนราคาหลักสิบนะคะ กลายมาเป็นราคาหลักร้อยเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารแนวพืชผักหมักนะคะ ที่มีขั้นตอนของการทำเหมือนกับแหนมที่ทำจากเนื้อสัตว์ ตามความชื่นชอบของผู้บริโภคค่ะ ทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส มหาวิทยาลัยนราธิวาสค่ะนำมาแปรรูป และเชื่อว่ามีรสชาติไม่ต่างกับแหนมที่ทำมาจากเนื้อหมู และวางจำหน่ายในท้องตลาดทั่วประเทศ แต่ด้วยสภาพพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ร้อยละแปดสิบ ส่วนใหญ่ประชาชนเป็นชาวมุสลิม จึงได้มีแนวคิดในการผลิตแหนมเห็ดขึ้นค่ะหวังที่จะตีตลาดของผู้บริโภคในพื้นที่ภาคใต้ เริ่มด้วยการหันมาให้นักศึกษาเพาะเห็ดนางฟ้า ซึ่งใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ ในช่วงแรกนะคะ ก็ได้เก็บผลผลิตจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปในราคาเพียงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เมื่อเห็ดนางฟ้ามีผลผลิตมากขึ้น จึงได้ริเริ่มหันมาผลิตแหนมเห็ดนางฟ้าแบบเต็มตัว และจากเห็ดนางฟ้าที่เก็บจำหน่ายนะคะ จากเพียงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เมื่อนำมาผลิตเป็นแหนมเห็ดนางฟ้าก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ จากกิโลกรัมละ หกสิบ บาท กลายเป็น หกร้อย บาทเลยทีเดียว ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทวีบุญพิโรม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาส มหาวิทยาลัยนราธิวาสกล่าวว่า เห็ดค่ะสามารถที่จะเอามาผลิตเป็นแหนมเห็ด ซึ่งจากเดิมเราขายเห็ดได้เพียงกิโลกรัมละหก กิโลกรัมละ หกสิบ บาท แต่เมื่อเป็นแหนมเห็ดค่ะ ก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าเป็น หกร้อย บาทได้ และตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำให้เห็ดเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ เรื่องของบรรจุภัณฑ์ในเรื่องของการยืดอายุการเก็บรักษา อีกอย่างค่ะ ก็สามารถที่จะเป็นอาหารที่จะนำไปส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศได้ ซึ่งทางวิทยาลัยเองนะคะ ก็พร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆ เหล่านี้ ควบคู่ไปกับความต้องการของชุมชน วันนี้ค่ะสายเห็ดนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานแหนมเห็ดกันได้ หรือใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้การทำเห็ดนะคะ แหนมเห็ดก็สามารถที่จะติดต่อทางด้านของดรพิพัฒน์จันประดิษฐ์ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ ค่ะ